เซฟน้ำตาคลอเลย
มาดูตอนที่ไม่ได้กินโอ
โอ้้เซฟก็กินแต่แซ่บโพด
เฮาเบิ่งวิธีเดี๋ยวเฮาเบิ่งเซฟกินเลยว่าเฮาเบิ่งอันอันนี้ปลายคอ
เซฟ
โอ
มัน้นะ
แล้วไม่
ยั่ว
ต้องแบบ
ยั่วมากเลย
เหมือนลูกไม่ได้โฟกัสที่อาหารเลยนะ
อืมโอ้ยป้อนกันอีก คือคือเราเห็นลูกลูกเรามีความสุขได้เฮ็ดในสิ่งที่ตัวเองต้องการ
เออ แมน
เราก็น่าจะเปลี่ยนมุมมองความคิดของเราก็เลยว่าเออตามใจลูกเลย
อืม แม่นะเซียนขอขอไปเบิ่งการแข่งขันแต่ขออยู่หลังสุดเด้อเอกได้เฮ็ดในสิ่งที่ตัวเองเลือกแล้วแม่ก็ภาคภูมิใจ
แม่น สบายดีมื้อนี้มาพบกับตองตองเนาะในคอนเซปต์ของชุดบาริสต้าเนาะมื้อนี้ตองตองเป็นพนักงานบาริสต้าเนาะเออมื้อนี้จะนุ่งชุดนี้มาถ่าย React Series BITEME อี พี ที่หกเนาะอ่าเดี๋ยวตุ้มท่าญี่ปุ่นเราไปพบกับตุ้มกันเลยไปอ่ะ
สั้นกับว่าเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเฮามา
อืม
react เนาะ BITEME เลยได้
ไป
อีฟอีฟแม่นบ่นี่
อุ๊ยอีฟมาเบิ้งแทน
บ่บ่ย้อนอดีต
ว่ะ
โอ้ยไผสิให้อีฟมาเบิ่งแทนจักเทื่อต้องแม่นย้อนอดีตอันนี้เนี่ย
อะไรภาพภาพเป็นแบบนี้เนาะ
โห
โอ้โห
กุ้ง
มีกุ้งกับกั้ง
นาน
อันนี้ก็เชฟสีมือดีโอ้โหเฮานี่ยันฟงออกหม้อไปแล้วนะ
ซอส
อ่าแต่แซ่บ
เห็นอย่างซี่นะแบบ
อืม
สมแล้วที่ปานีตกินซะมีได้
ป้า
กินซะมีได้
อิ่มเสือ
บ่ได้มีข้าวได้อาหารต่างประเทศก็ประมาณนี้แหละโอ้เป็นฟอร์ดที่เป็นฟอร์ดได้มันต้องแบบใช้แบบเป็นงานแบบว่าความคิดสร้างสรรค์นะนะในการจัดแต่งอาหารที่บ่แม่นอาหาร
อ่า อืม
ลองดู
สังเกตสายตาเซฟเอื้อเราอยู่กับอีฟกับอยู่กับอันเด้อกับเอกเด้อ
เออ
เป็นไงอร่อยไหม
ไม่อร่อยอ่ะ
ล้อเล่น
ผมล้อเล่น
<laughs>
อาหารที่อีฟทำอ่ะอร่อยทุกอย่างเลยไร้ที่ติ
ก็คือหมู่เนาะ
อืม
แม่นแม่นยิ้มตาหวานอยู่แต่
แต่
เอื้อรู้ไหม
แบบ
แต่ว่า
บ่มีความรู้สึก
แต่ว่าอีฟพัน
อืมแม่น
เอื้อเป็นแรงบันดาลใจของอีฟ
แต่อีฟอะ
ในทุกเรื่อง
ชอบเขาจริงจัง
อืม
และเอื้อคือคนเดียวที่อีฟที่อีฟรัก
เอ้ยอย่าพึ่งดีกว่า
เราไม่ได้คิดอะไรกับอีฟแบบนั้นไง
แต่ผมคิดกับอีฟแค่เพื่อนอะ
อืมป้ามุมนี้ได้เลย
อุ๊ยหมอนี่อยู่บ้านเขาก็ช่วงเหือแหละ
เป็นประเพณี
เขาก็มีช่วงเหือเด้อ
เออออกพรรษาเด้เนาะ
เขาเป็นใคร ปู่ม่านย่าม่านก็คือพม่าทั้งคู่ วัดภูมินทร์เลียนแบบวัดพม่า จังหวัดน่านพม่าเขาก็เคยมาครองจังหวัดเรา ใครมาเที่ยวจังหวัดน่านวัดภูมินทร์ก็มาดูภาพนี้อะไร เพราะนี่คือสัญลักษณ์จังหวัดน่านเขา
อืม
ปู่ม่าน
กระซิบรักย่าม่าน
ไว้บนอากาศกลางหาว ก็กลัวหมอกเหมยตอน
ปูกระซิบบอกฮักยาปูนาน
อ๋อ
ดาวลงมาถล่ม
อันนี้เป็นคำที่กะเจ้ากระซิบบอกกัน
เออ
จะฝากไว้ในวัง
จะฝากไว้
ห่วงคุ้ม
ในห่วงหุ้มหัวใจ
ก็หัวเจ้าปักใจจะลู่น้องของพี่ไป
อื
เป็นคำบอกที่
ม เอ้า เต็มน้ำตาคลอเลย
สมัยผมยังเป็นเด็ก
ป้องามได้อะ
วันปีใหม่ของทุกปี
มันสีขาว
ผมและยายต้องมากราบไหว้ที่นี่เป็นประจำเลย เพื่อเป็นสิริมงคลต่อชีวิตเราและครอบครัว
เอกผูกพันกับคุณยายมากเลยสินะ
ครับ
ครับ
อืมเฮาคงสิบ่ได้ใส่ส่ำนี้
คือจะกินหลายกว่านี้
อืมอร่อยไหมเค็มเค็ม
อื มาเดทกันแล้วอ่ะ
เออ หิวข้าวเลย <laughs> อยากเข้า
มาดูตอนที่ไม่ได้กินโอ้
โอ้เซฟก็กิน
เฮาเบิ่ง
แต่แซ่บ
เดี๋ยวเฮาเบิ่งเซฟกินเลยว่าเฮาเบิ่งอันอันนี้ปลายคอ
โพด เส้นเอ็น
อืมเซฟอะกินเหมือนน่าอร่อยเนาะโอ้
เป็นนะ
แล้วไม่
ยั่ว
ต้องแบบ
ยั่วมากเลย
คือแบบเบิร์กเซฟกินแล้วน้องเอกกับแบบกัดไปนำกินหมูเต็กอ่ะกินหมูเต็กจ้าทางร้านมีแค่เรา
เออ โอ้น้ำหวานตัวนี้นะบัวลอยจ้ะก็จะเอิญ
อืมกินได้อร่อยมากลูกเหมือนลูกไม่ได้โฟกัสที่อาหารเลยนะ
อืมโอ้มีกระแลมพร้อมแต่แซ่บเนาะบัวลอยเขาจะนะ
ดีอ่ะ
โอ้
โอ้ยของ
มีถั่วดำใส่ถั่วดำนำ
กระแลมมะพร้าวกับถั่วดำนี่เบิงสุกอุ้ย
อันนี้ถั่วเหลืองเบิ่งนี่
ตาย
โอ้ยตายหิวข้าว
โอ้ยตายมาเบิ่งสินะ
เออปอนกันอีก
แข่งเรือลือเรื่อง เมืองงาช้างด
นานนาน
อืม
มาละ
ำจิตรกรรมวัดภูมินทร์
วัดภูมิน
แดนดิน ส้มสีทองเรืองรองพระธาตุแช่แห้ง
พี่ก็อยู่จังหวัดอะไรครับ
ที่อยู่จังหวัดน่าน
เนิน
พี่เอื้อชอบน่านไหมครับ
ชอบนะ
นั่น
ชอบมากด้วย
นั่นนะคำที่สองนี่บ่อยากบ่อยากคือแล้วเด้อ
อย่างที่เป็น
อะไร
ที่เป็นอะไรอย่าปากแข็งเซฟนั่น
รู้แหละว่าเป็นเอกอะ
เออ
พี่เคยคิดกับตัวเองนะถ้าพี่แก่ตัวลง พี่จะไปทำอะไร ที่ไหนกับใคร
อุ้ย
มองตาน้องได้สิ
ตอนเนี้ยคิดว่า
อุ้ย
พี่ได้คำตอบแล้วแหละ
อุ้ยเอก
มาน่านได้แค่สองวัน ทำไมใจง่ายจัง
เอิ้นนะ
อืม
พี่เปล่านะ
<laughs>
แล้วพี่ก็ไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับ
กับกับ
กับใคร
อะไรมาก่อน
กับอะไรมาก่อน
อะไรหมายถึงยังไงอะ
นะ
ถึง
<laughs> จี้เข้าไปน้องเอก
นี่ไงธรรมชาติ
แม่ไม่เหมือนเลยพี่ไม่เหมือนเลย
culture แล้วก็คน
คน
ผู้คนในเมืองน่านอ่ะ
<laughs> โอ้ย มีเลสไนขนาดคำว่าของเชฟนี่
ดูก็รู้ว่าโกหกอ่ะ
เออ
อืมหมายถึงน้องทั้งนั้น
อี พี หกแล้ว ยังบ่ฮู้ว่าฮักกันอีก ยัง
ผมกำลังมีความสุขครับ
เอ้ย น้องเอกก็รู้สึกดี
อันนี้เฮามโน ให้น้องเอกให้น้องเอกมีความรู้สึก
บอกรักกัน
โอ้ยอยากไปย่างเด้
อ่าติโถค่อยสัมผัสได้ถึงบรรยากาศหลวงพระบางเลยตุ้ม
แมน
ตอนเฮาย่างเลาะกลางคืนหั้นนะเนาะ
อืม
บรรยากาศดีเนาะ
ผมชอบบรรยากาศตอนกลางคืนของที่นี่ที่สุดเลย รีบกลับบ้านกันเถอะพี่เอื้อผมหิวข้าวแล้วแม่นวลรออยู่เนี่ยไปวิ่งเลยนะ
วิ่งไม่ทัน
วิ่งเลย
พี่แก่แล้ว
มาเร็วมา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 
กลับมากันแล้วเหรอลูก แม่ทำกับข้าวเสร็จพอดีเลย มากินกันเลยมะ
โอ้ยอยากกินด้วยจังเลย
อืม หิวมากเลยครับแม่
นั่งเลยนั่งนั่งชิมแกงป่ากุ้ง คุณเชฟลองชิมดู
ขอบคุณครับ
แกงป่ากุ้ง
อย่างแกงป่ากุ้งจ้ะป่ากุ้ง
ป่าเออแกงป่ากุ้ง
ชื่อเมนู
อุ้ยยังบ่เคยกินนะ
นั่นแหละ
อืมอร่อยมากเลยครับหอมเครื่องแกงมากเลย
เครื่องแกงสูตรพิเศษ สูตรของคุณยาย
อืม
พี่เอื้อลองทานคู่กับหมูก้อนทอดมะแขว่นสูตรแม่นวลครับ
อืม
<laughs> อันนี้สูตรของแม่นวล
อร่อยมากเลยครับ
ชิบหายละหิว
หมูทอดกรอบนอกนุ่มใน
ดูทีไรทรมานท้องทุกทีเนี่ย
คำแรกสัมผัสได้ถึงกลิ่นของมะแขว่นที่กระจายอยู่เต็มปากกัดคำที่สองความกรอบและความนุ่มของหมูผสมกลมกลืนไปกับมะแขว่นอร่อยมากเลยครับ
เย็น ฟล้างน่าจะเป็นเซฟ
สองแองสองคน
นี่ปกติเอกต้องล้างเองหมดเลยเหรอ
คนหนึ่งล้างคนหนึ่งเซต
ครับ เช็ดเองด้วย ใช่
ทรงศึกษาดูใจกันแหละเนาะ
อืม เอาบกกลับบ้านกลับซ่องปานนี้สิอยู่น้ำเขาเลยสวัสดีเซฟ
แต่วันนี้สบายขึ้นเยอะเลยอะ
อ้าวในเขาบ่เมื่อเนาะเมื่อก็ต้องเมื่อพร้อมกัน
มีพี่เอื้อช่วย พี่ก็สบายขึ้นเยอะนะ ตอนที่เอกมาช่วยที่ร้านน่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างอะครับ โอ้สนุกดีนะพี่ไม่เคยไปเลยอะ แต่พี่ชอบวัดมากเลย ชอบวัดนะ ใช่
ไม่ชอบผมเหรอ
แต่คิดว่าพี่จะตอบว่าอะไรนะ ไม่รู้สิครับ
ไม่ไปเยี่ยมเซฟบ้างเหรอลูก ไฟดับไหม
อืม
เป็นไงลูกวันนี้สนุกไหม
สนุกดีครับแม่
สนุกดี แปลว่าไม่สนุก แม่ก็ใช้สมาร์ทโฟนนะลูก
<laughs> แม่รู้ได้ไงอะ
เอกรักแม่นะครับ
แม่รัก รักทุกอย่างที่เป็นเอก
อืม แม่ฮูแล้วเว้าแบบนี้นะ
แม่ดีใจ ที่เอกเลือกทางเดินชีวิตของตัวเองนะลูก
โอ้ยเอก
อืม
ทำเลยลูก เลือกทางเดิน
ว่างั้นเหรอ
เลือกทางเดินชีวิตของตัวเอง
ฝันดีนะครับแม่
ค่ะ
แค่เพียงแววตาเธอมองจ้องมา
จะเป็นซึ้งคักซึ้งแน่
เป็นเสียง
คิดถึงเขาอ่ะ
ไปหยุดเพ้อหยุดคิดเรื่องเธอ ไม่ได้เล
อืมเพิ่นคือตอนเพิ่นมาเที่ยวนำกัน
หัวใจฉันไม่เคย ใครแบบนี้ baby I'm crazy over you
อุ้ยดอกไม้ก็จังแม่นงามพอดีเลยพุ่นนะเป็นคู่เห็นบ่
Don't you know I wish for you to be mine เพิ่งจากกันมาเมื่อกี้ตอนนี้
ฉันคิดถึงเธออีกแล้วแพ้ให้แรงดึงดูดของเธออุ้ยโดนคำเนี้ย
ไม่ได้เธอ
นี่ออกมาพร้อมกันเอง
วินาที
เอออุ๊ย
เป็นหน้าเธอ
ก็สิเห็นกันแล้วเนาะ
ขอแค่ได้เธอขอแค่ไปอยู่ใกล้ใกล้เธอ
คิดถึงกันอีกแล้วอ่ะ
เจะเห็นคือค่อยบ่
ขอบคุณสำหรับที่พักแล้วก็อาหารอร่อยๆทุกมื้อเลยนะครับ
โอ้โหไปอย่างหล่อเลยอ่ะ
อืม
เดินทางปลอดภัยคุณเชฟ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาเที่ยวเล่นได้ตลอด บ้านนี้ยินดีต้อนรับเสมอ
มาแน่นอนครับ
อืม
ผมขอตัวนะครับ
ตอนกลับต้องเซ็ตผม
เอก เจอกันที่กรุงเทพนะ
ครับพี่เอื้อ
อ้าวคืออยากไปไวแท้
มีเมียเด้
อืม
ปะฮันน่ะคนไหนคนไหนอ่าเดี๋ยวกันแนมึงลูกกันแนมึงลูกเอ้ย
เนอ ฉันรู้แล้วแม่ว่า
วันแข่งขัน แม่ขอนั่งเชียร์ลูกชายแม่หน้าสุดนะ แม่แก่แล้ว นั่งไกลๆกลัวมองไม่เห็น
อืม
เฮ้ย
ครับแม่
ขอบคุณพี่อุ๋ยกับพี่หนูนามากๆเลยครับ ที่ช่วยดูแลร้านเป็นอย่างดี
ยินดีครับ แล้วทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมครับ
น่านเย็นดีไหมคะ
นั่นอืมเขาแซวเขารู้ดะ
ก็ดีครับ อาทิตย์หน้านี้เอกจะกลับมาทำงานกับเราเป็นปกตินะครับ ผมมีเรื่องสำคัญ อยากจะบอกพี่ทั้งสองคน ฝากพี่ทั้งสองคนบอกทุกคนในครัวด้วยนะครับ ร้านอิ่มเอื้อจะส่งเอกเข้าแข่งขันในรายการ The Chef
ว้าว
ที่จะมีขึ้นในอีกไม่ถึงเดือน
ผมพร้อมครับเชฟ
หลีดพร้อมค่ะ
นะ
ขอบคุณมากครับ พี่อุ๋ยครับ
ครับ
วันนี้ผมฝากร้านอีกวันหนึ่งนะครับ
ครับเชฟไม่ต้องห่วงฮะ เชฟกลับไปพักผ่อนให้เต็มที่เลย เดี๋ยวทางนี้พี่ดูแลให้
พี่หนูนาครับ
ค่ะ
ช่วยดูเรื่องตั๋วเครื่องบินให้เอกด้วยนะครับ
ได้ค่ะเชฟ
โอ
เฮ้
้
ย
บ่ให้นั่งรถธรรมดาเลยวันนี้นั่งเครื่องนะคะ
หมูกรอบ
โอ้ยหมูกรอบเมนูโปรด
แมนบอแมนบอ
แม่นล่ะ
ป้า
ตาแซ่บเนาะ
โอ้ ผัดคะน้าหมูกรอบ
อืม
เป็นผัดคะน้าหมูกรอบที่แบบสวยงามมาก
ฝีมือน้องเอ
มีป้าภาพนะ ใครจะกินข้าวมาละเดอบิกินี่
ฉันอยากแห้งอยากเนาะมาเจอเมนูนี้นะ
เออ
เกี่ยวกับหมูกรอบ
ผมชอบถ่ายรูปครับ ผมสนใจงานด้าน food photography เป็นพิเศษครับ เลยอยากมาขอฝึกงานที่ร้านอิ่มเอื้อครับ
นะ
เอ้า อีกแล้ว
อืม
คู่นี้แกเออสายตา ช่วยกูด้วยเพื่อนช่วยกูด้วย สายตาเบิ้งกันกระฮูแล้วนะ สองคนนะแบบว่าบ่ต้องเว้าอย่างหลายฮะนะ
ตกลง
ขอบคุณครับ
พี่หนูนาครับ
ค่ะเชฟ
เดี๋ยวรบกวนสักครู่นะครับ
สวยอ่ะ
ได้ค่ะ
เชิญนั่งครับ ชมพู่อยู่ด้วย
ได้ค่ะเชฟ
พี่หนูนา
ขา
ผมมีเด็กฝึกงานคนใหม่มาฝาก
โอ้ พี่หนูนา
พี่หนูนานี่
นี่น้องวิทย์เพื่อนน้องเอกหรือเปล่าคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะว้ายคนกันเองก็
พูดนะ
โอ้ย
พี่หนูนานี่ก็
วิทย์ นี่พี่หนูนานะ
อืม
เป็นผู้จัดการร้านเรา
ทรงหิว
เรื่องการทำงานทุกอย่างเนี่ย เดี๋ยวพี่หนูนาจะดูแลให้ แล้วก็นี่ชมพู่แคชเชียร์สาวสวยของเรา เอาเลย ฝากน้องด้วยนะครับพี่
ได้เลยค่ะเชฟ ยินดีค่ะเชฟ
งั้นเอกกลับก่อนนะครับ ถ้ามีวันหยุด เอกจะรีบกลับมาหาแม่นะครับ
เดินทางปลอดภัยนะลูก
เอกรักแม่นะคะ
แม่ก็รักลูก แม่ดีใจที่ลูกของแม่เดินตามความฝันของตัวเอง
อืม
ครับ
เขากำลังเบิ่ง
โอ้ย
ลูกเขาเนาะ
อืม ต้าอยู่นำกันสองคนก็ให้เหงาแล้วเนาะเวลาลูกไปฮะนะ
แมน เอกจึงบ่อยากปะแม่ดิ
นั่นแหละ
เหมือนน้องหลุดเฟรมนะ
เออ <laughs>
เอ๊ะไปทางไหนวะ
ไปทางนั้นไปทางนั้นทีมงานบอก
แซวอ่ะ
กูกลับบ้านไปสามวันอ่ะ ไม่มีอะไรทำ กูโคตรเบื่อเลย ก็เลยหาที่ฝึกงาน
ฝึกงาน มึงฝึกที่ไหนวะ
คุณเด้คุณเด้คุณเด้
สวัสดีค่ะ นี่โอ้ยกลับบ้านไปตั้งนานอะรู้ไหมพี่คิดถึงตลอดเลยนะ
ผมก็คิดถึงพี่ทุกคนเหมือนกันครับ
แหมพี่หนูนาใจคอจะกวาดเรียบทั้งสองคนเลยเหรอคะ
น้องชมพู่ใครว่าสองละคะ ในกลุ่มเนี่ยมีตั้งสี่
เออมาแล้วตัวจริง
เราเริ่มงานช้าเนี่ย
ผมควรหักเงินเดือนใครก่อนดี
โอ้โหน้องๆ รีบไปทำงานเลย เพราะว่าถึงแม้ว่าพี่เนี่ยจะรัก แต่ถ้าท้องพี่ร้องเนี่ย พี่ก็ตัดความรักไปได้จ้ะ ไปจ้ะ ไปเลย
เชฟ
จ้ารีบไปเลย
เชฟ เชฟห่วง
หรือพร้อมค่ะเชฟ
อ้าวยินดีต้อนรับกลับครัวครับน้องเอก
ยินดีต้อนรับกลับครัวนะน้องเอก
นะ
ขอบคุณมากครับเชฟ แต่ผมแค่ลากลับบ้านเองนะครับ ต้องต้อนรับกันขนาดนี้เลยเหรอครับ
โอ้ยไม่ได้หรอก เชฟบอกพวกเราแล้วว่าเอกจะเป็นตัวแทนร้านไปแข่ง The Chef Thailand ปีนี้
อืม
เอกมึงจะลง The Chef เหรอวะทำไมกูไม่เห็นรู้เรื่องเลย
กูไม่ได้บอกไงอะ
กูก็เพิ่งรู้ก่อนไม่
เพิ่งรู้เหมือนกัน
กูเริ่มจะกดดันแล้วเนี่ย
กูจะกด
ไม่ต้องกดดันนะ มีกำลังใจให้เยอะเลย
พวกเราพร้อมเป็นกำลังใจให้ครับน้องเอก
พวกเราคือทีมน้องเอกนะ
เสียงหล่อ
พวกเราทีมน้องเอก
พวกเราคือทีมน้องเอก
เย้
ขอบคุณมากนะครับ
เต็มที่มึง กูรู้ว่ามึงทำได้
อี พี หกแล้วอ่ะสวีทกันให้ดูหน่อยสิ
อืมนั่นแหละเครื่อง อี พี แล้วยังบ่เครื่องงานเรื่องแล้วยังบนนั้นปานนี้
เมนูแรก ไข่เจียว ไข่เจียวเหรอครับ ใช่ อะไรที่มันยากเนี่ย คิดให้ง่ายที่สุด
หืม
อืม
งั้นเริ่มเลยนะครับ
อะไรที่มันยากคิดให้ง่ายที่สุด
เอาแหนมแหนมแหนมเบิ้งเบิ้งเข้าไปฮะเขาจะใส่แบบเผ็ดใส่หอม
ก็ใส่คือข่อยได้ล่ะข่อยกับมักใส่อย่างที่แหละ
อุ๊ย
เห็นรูปนี้ขนาดกูตาย
ต้องคลิปหน้า
อย่างนายมันก็ไม่ได้มีคุณสมบัติของความเป็นเชฟอยู่แล้ว อย่างมากก็เป็นได้แค่เจ้าของร้านอาหารธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแหละ
อืม
อืม
ไม่เก่งแต่ปากสิคะคุณเป็นใครคุณเป็นใคร
อืม ซีนที่เฮามักหรือว่าความรู้สึกของเฮาต่อ อี พี ที่หกเนาะ
อ่าเบสซี
Best Scene นั่นเองเนาะสำหรับ
น
Best Scene ของต่องเองเนาะต่องมักอ่าซีนที่ว่าอยู่น่าน เพราะว่า
อืม
โดยปกติต่องก็มักแบบธรรมชาติจังซี้นะคันแม่นไปเที่ยวกับส่วนหลายจะมักไปเที่ยวธรรมชาติหรือว่าอ่าวัตถุบูฮานสถานที่ที่ว่ามันเก่าแก่ที่ว่าเป็นทางประวัติศาสตร์
อืม อืม
ก็เป็นการแบบว่า present จังหวัดเขาเจ้าได้ให้ให้คนภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศรู้หั้นนะว่าจังหวัดน่านนี่มันมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบใดแน่
แม่น อืม มีมนต์เสน่ห์หยังอืม
แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเป็นฉากที่ว่าความรู้สึกของของของเชฟเอื้อ
อ่า
กับน้องเอกเนาะก็รู้สึกว่าเขาเจ้าเริ่มความรู้สึกในความสัมพันธ์ หรือว่าความผูกพันของเขาเจ้ามันเริ่มมันเริ่มมีหลายขึ้นสัมผัสได้ทางความรู้สึกเนาะตัวนี้
ตอนเพลงขึ้นมานะเลิศแฮงเด้อ
เออ
มันมันก็เพิ่งจากกันไปตะกี้ทำไมฉันคิดถึงเธออีกแล้ว
เออเพลงนี้
เอ อแล้วแบบ ลัดหน้ารูปลอยมาเลยเฮ้ยเพลงมันแม่นอะนะทุกคนมันมันใช่เลยมันแม่นมันแม่นบอกบอกถึงถึงเอกและกับเอื้อแต่ส่วนใหญ่มันจะไปทางเอื้อหลายก่อนเนาะอืมเพราะว่าเอื้อหลงเสน่ห์น้องมาก
เออ อืม แม่นนะ แม่น
ไอซีนอีกตัวหนึ่งเนาะทุกคนก็แม่นแม่กับเอกเออแม่นวลแม่นแบบ
เออ แม่น
เฮาฮู้เลยอะนะว่าลูกเฮาบ่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนหั้นนะล่ะมันเฮ็ดให้แบบเฮาเบิ่งแล้วมันมีชีวิตชีวาหั้นนะ
อืม อืม
เออเนาะ
แม่นคือคือคือเราเห็นลูกลูกเรามีความสุขขึ้นสินะที่ว่าได้ได้เฮ็ดในสิ่งที่ตัวเองต้องการ
เออ หั้นแหละ แม่น
สิ่งที่ตัวเองอยากเฮ็ดจั่งซี้นะเราก็เลยเราก็น่าจะเปลี่ยนมุมมองความคิดของเราก็เลยว่าเออตามใจลูกเลย
อืม อืม แม่น
เราเราเห็นลูกเรามีความสุข
เฮาก็บ่เห็นซีนที่เอกมาถามกับแม่เนาะว่าสิไปแข่งขันนะนะ
อืม
ก็บ่ฮู้ว่ามันจั่งใดเนาะหรือว่าแม่ได้ยินบ่หรือว่าเอกอันไปบอกแต่แค่แบบแม่บอกว่าแม่ดีใจนะที่เอกอะทำตามความฝันก็อวยพรให้ลูกหั้นนะชนะคำอวยพรของเรามันไปถึงขั้นที่ว่าให้ลูกเฮาชนะอะนะและเฮาอยู่จุดที่แม่นะสิอั่นขอขอไปเบิ่งการแข่งขันแต่ขออยู่หลังสุดเด้อส่ำนี้อะนะแบบเออด้วยความที่แบบว่าเฮาอะนะแบบเฮาบ่เคยเฮ็ดในสิ่งที่เฮาเลือกจักเทื่อเนาะในตัวของเอกคันเฮาเบิ่งตามซีรีส์ใดแต่พอมาตัวนี้แม่นเอกได้เฮ็ดในสิ่งที่ตัวเองเลือกแล้วแม่ก็ภาคภูมิใจบ่ได้มีความ
อืม แม่น เออ
อ่าห้ามหรือว่าอีหยังหั้นนะ
เออ
มีการเริ่มแบบว่าโอ้ยเริ่มอยู่ร่วมกันสองต่อสองแล้วได้ทุกแรงของ
แมน
ของหลังปิดฮ้าน
บัดนี้จะเริ่มซ้อมซ้อมเฮ็ดอาหารเนาะเพื่อจะไปแข่งสินะ
อืม ใช่แล้ว แม่นละแม่นละอ่าเขาก็อาจจะได้มีสากก๊อกก๊อกกุ๊กกิ๊กกรุ๊กกุ๊กกักกันจุกรูเอ้ย
เออ
<laughs> ที่ว่าหลังปิดห้านแล้วอะนะซ้อมกันจังไหนเนาะอืมนั่นแหละเซฟเอื้อเขาต้องใช้ตัวนี้เป็นประโยชน์อืมเพราะว่าเรารู้นะเซฟเอื้อเชฟลายมากเลย
อื ม จ้า สุดท้ายนี้ต่องและตุ้มก็จะลากันไปก่อนเด้อไว้เจอกันใน อี พี ที่เจ็ดเด้อทุกคนเด้อ